สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ทุ่งหินเทินนะครับ นครสวรรค์แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็เป็น ประติมากรรมนะครับจากธรรมชาตินะครับซึ่งสร้างขึ้นเองนะครับ มีอายุเป็น พันๆหมื่นๆแสนล้านปีนะครับ นี่นะครับที่เห็นทางด้านหน้านะครับ
ที่เห็นอยู่นะครับ จะเป็นเนี่ยครับ เป็นก้อนหินนะครับ ที่ตั้งเทินกันอยู่เนี่ย นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เป็นวัดนะครับชื่อว่าวัดทุ่งหินเทินนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในวัดกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่ในเขตอำเภอ ชมตาบงนะครับ ของนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็จะเห็นนะครับเป็นก้อนหินครับเนี่ยที่ตั้งอยู่เทินกันครับเรียงราย อยู่ภายในวัดนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับมีเยอะมากเลยนะครับหินเทิน นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนี่ก้อนใหญ่ โน่นนะครับด้านหน้าเรานะครับจะเป็นก้อนใหญ่เลย นี่นะครับ ก็ใช้เวลาเป็นแสนๆเป็นล้านๆปีนะครับถึงจะ มีก้อนหินอย่างนี้ให้เราได้เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ ซึ่งก้อนใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็เป็น ภายในบริเวณวัดนะครับวัดทุ่งหินเทินนะครับ นี่นะครับก็เป็นนวัตกรรมนะครับของก้อนหินนะครับซึ่ง อยู่มาเป็นร้อยๆเป็นพันปีนะตรงนี้ก็จะเป็น พระธาตุนะครับพระธาตุทุ่งหินเทิน นะครับ นี่นะครับเห็นไหม ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ ตั้งอยู่ บนก้อนหินนะครับสองก้อนนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นโล่งๆอย่างนี้ นี่นะครับไม่มีใคร ยกเอามาตั้งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยครับจะเกิดจากนวัตกรรมธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะทำให้ตั้งเองได้นะครับเนี่ยครับเพราะว่า ใช้เวลานะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนล้านปีนะครับถึงจะ เกิดมาเป็นนวัตกรรมอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยนะครับ ถ้ำจักจั่น นะครับ ซึ่งอยู่ใน จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่เห็นทางด้านหน้าก็จะเป็น ถ้ำจักจั่นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเข้ามากันนะครับ ทางที่เรา ขับรถมากัน นี่นะครับ ไม่รู้ว่าทางด้านในถ้ำนะครับจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้ เตรียมอุปกรณ์มาไม่ครบนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาไฟฉายมา นี่นะครับนี่ก็เป็น ถ้ำจักจั่นนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ บริเวณหน้าถ้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น บริเวณนะครับ ภายในถ้ำนะครับของ ที่พาคุณผู้ชมมาชมนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะทะลุมา ทางด้าน ในของวัดเลยนะครับ ซึ่งข้างล่างนี่ก็จะเป็น วัดนะครับ นี่นะครับ นี่ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น วัดนะครับ วัดถ้ำจักจั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้ำจักจั่นนะครับ
ครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ